ไปเลยเด้อนี่
บ่ตกใส่หัวเฮาติ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้สาวดวงกะ อยู่บนเก่าเนาะเส้นเก่าเส้นเคยเนาะกะอยู่ดินใหม่แม่สะดวงพูดเลยเนาะโดยมื้อนี้เฮากะมุงเฮือนครัวเนาะมุงหลังคาเฮือนครัวเนาะ โดย สบายดีเด้อสร้างเด้อ โดยมื้อนี้ก็เป็นวันผักเนาะวันกรรมกรวันที่หนึ่งเดือนห้าเนาะเป็นวันกรรมกร แต่ว่าแต่ว่าสร้างเฮาบ่ได้ผักเนาะให้แต่กรรมกรผักเพิ่นว่า <laughs> สร้างบ่แม่นกรรมกรเนาะสร้างเนาะ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดโครงหลังคามาเนาะวานนี่เนาะมื้อนี้มุง มื้อเช้านี่ตื่นมาคือฝนสิตกนี่ได้มื้อเช้านี่ ครึมๆฝน
แล้วตัวต่อก่อนเนาะเว้าไว้ที่มันง่ายนี่แหละตัว
หากระมุงสังกะสีได้สามแผ่นเนาะ
ใจมันยาก
อันนี้ก็เป็นสังกะสีเฮาเนาะ สิบสองฟุตเบื้องต้นไม้เฮาแล้วก็ไม้เก่าเนาะ ตัวที่ใส่บ่ได้เนาะตัวปวกกินน้ำก็มีเนาะแล้วก็มันแตกมันหักน้ำเนาะ นี่ก็ ยอดมันเนาะ ยอดมันแก้วแล้วก็ยอดอันหมังโมเนาะ มื้อเช้านี้สะดวกก็หดน้ำเนาะโดย สร้างกับเพิ่นมุ่งแล้วเพิ่นก็สิเมื่อเนาะ ขาบแรงเนาะตอนเช้านี้น่าสิมุ่งแล้วเนาะตอนแรงเพิ่นก็กลับบ้านเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันพักเนาะวันกรรมกรเนาะแต่เพิ่นมามุงหลังคาให้เฮาก่อนเนาะ โดย มื้ออื่นมาเริ่มงานใหม่เพิ่นว่า มุงข้างหนึ่งให้มันห่มก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่แล้วทางสะดวงกะ สิได้ไปซื้ออันให้เพิ่นเนาะ ซื้ออัน บานประตูเนาะหรือว่าขอบประตูแล้วก็ประตูเนาะ ประตูห้องน้ำประตูเฮือนครัวแล้วก็เหล็กเนาะซีมังเนาะซีมังเฮาก็ยังอยู่สองสอบเนาะ ญาติมันบ่พอเนาะโดย ก็ยังหลายอย่างเนาะ ไม้ละแนงเฮาก็ยังบ่ได้ซื้อมาเนาะแล้วก็ไม้อันนั้นเนาะ
มานี่
ญาติมันบ่พอเนาะโดย
อย่าไม่งอไม่งอ
เดี๋ยวสิให้ สร้างเพิ่นอันนั้นให้เนาะ ให้เพิ่นไล่ให้ว่ามีหยังบ่พอแน่เนาะโดย มุงงามๆเด้ออย่าเฮ็ดหัวเด้อ หัวแล้วมาแก้คืนให้เด้อ พอดีแล้วมืออื่นมือฮือพ้นตกนี่
แย่ดอกที่นอนมันก็ตกคนห้อนหลังเลย
เปิดน้ำฉีกไม่ใช่เด้อแล้วนี่
ลองหลังคาใหม่ได้ผลว่ะ <laughs>
น้องมันจะยากบ่ดิ
อืม วันนี้น้องดอกคูณก็ออกมานำนะวันนี้เนาะ วันผัก
มันผักเห็ดเครื่องมือ
วันผักเห็ดเครื่องมือ เห็ดมือมือเลยเป็นหยัง
นักทำมนุษย์ไหน
เขามุ่งแล้วเขาก็มุ่ง
เจ้าในลงลงกวบตัวนี้กวบตัวนี้ ยัง กวบกวบแผ่นนี้เพราะตัวนี้นะ กวบเลยที่ที่ให้นี่ กวบอะไรอ่ะ แผ่นนี้แล้วมันเป็นตัวกวบแล้ว กวบมาเบิดเลยทีละแผ่นนี้
สร้างเพิ่นกะเว้ากันในนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าผู้ถือนี่ว่า
นี่เพื่อนชนมานะ
สร้างเพิ่นผิดกันเนาะ <laughs> บางทีสะดวกก็จะถามสร้างเนาะว่าเอ้าคือเว้ากันแบบนี้นะบางทีเนาะ เพิ่นว่าแบบเคยเว่านํกันแบบนี้เนาะทางสร้างเพิ่นว่า แต่ถ้าสะดวกบ่ฮู้สะดวกก็คิดว่าสุเพิ่นผิดกันเนาะโดย สบายดีแม่
สบายดี
ป้าอุบลพรวนดินเนาะหรือว่าแป้งหนาดินปรับหนาดินเนาะ
แรงหาดิน
เขี่ยดินลง มาใส่ สร้างเพิ่นก็มุงหลังคาสีสุดเลยเนาะเบื้องนี้สิไว้ต่อใส่ห้องคาอันใส่หลังคาห้องน้ำเลยเนาะ เพิ่นสิยังบ่ตอกไม้ใส่เนาะเพิ่นมุงอันนี้แล้วแล้วเพิ่นก็สิมาต่อทางนี้ออกอีกเนาะ เพื่อสิเฮ็ดหลังคาห้องน้ำโดย พอดีได้ห่มแล้วบัดนี้ ไม้อันนี้ก็ค้ำอันนี้ไว้เนาะ
พวกเสียงมัน
พอดีเขาเห็ดห้องน้ำเห็ดเฮือนมันอยู่นี่พอดีเต็มเลยเนาะ
มาต่อว่ารถดอกหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ถอนออก มันบนปั่นแห้งยังมันจะยังที่ผักนะตัวมันนี่ เอาประมาณอย่างเต็งไว้
พักไปเป็นได้อยู่นี่ครับ
เบื้องนี่สียังบริใส่แป้นลมเนาะเพราะว่ายังสีมุงราคาห้องน้ำอยู่เนาะใส่ตำลัง มื้ออื่นบ่สีเห็ดอันนี้ก็อันนี้ออกมา
เออเนาะ
อ๋อ เรียกขึ้นของน้ำแล้ว
เทพื้นก่อนบ่
เรียกขึ้นก่อน
อ้าวบ่แม่นเทหลังคาก่อนบ่ เพิ่นว่าเทพื้นก่อนเนาะจังสิเฮ็ดหลังคาห้องน้ำ
เอาตาม เป็นชุงมาให้
โดย พอดีได้ห่มเนาะแม่ ระวังแต่อนาตกใส่หัว <laughs> ลงบ่บัดนี้ จักแผ่นไรทิ้งนี่
ตั้งแล้ว
เข้าบ่สิบ
หนึ่งสองสาม ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
เก้า
เอาแล้วมันกระลุก
นี่ของทองอยู่ในได้นี่
ทางเป็นลมเบื้อง
เอาไปพุ่นแล้วมันพัด
ซ้ายมือสะดวงเนาะเพิ่นยังสี
ขึ้นมาพี่ ลงขาดลงมาเนี่ย
ตกแต่งอยู่เนาะยังสีใส่ไม้อยู่เนาะ
มาพี่มาธรรมชาตินี่ แล้วคุณฉีกเหรอ ลงพักกันนี่ มาไล่ไปเลยนี่
โอ้ยไปไปก่อน
เอาไม้ก่อนไม้นะ
มาไม่ป้า
เอาเต็งนะ
บ่แป้นขึ้นไว้บ่เต็งไว้ เต็งไว้ดีๆได้มามื้ออื่นเพิ่นว่าฮื้อไปหมดแหละ
อยู่ได้
อ้าว
แล้วนะเขา
ลมแฮง
ไปหลอกไว้อีก
แล้วแล้วสิมุงตำหลังแล้ววะเบื้องห้องน้ำ แม่นบ่ <laughs> คิดว่าป้าไว้แบบนั้นนี่
โอ้ย
น้ำก่อน
ไป
มากระได
<laughs> กินน้ำก่อนบ่ เบื้องนี้ยังสีใส่แป้นอยู่เลยเนาะ
ไปแล้ว
ใส่ยังใส่
เจนี่ โดยโดย อย่าให้น้องร้ายเห็นว่าก็ให้แต่น้องแต่น้อง
แกงว่าใช้
<laughs>
ยังเย็นเนาะมุงกอตัวนี้ออกมาหมดเลย
คันคันคนบ่เคยหยอกในไอ้ทิ้งนี่ฮะว่าจะหายได้นี่ แปลว่าแล้วเพิ่นมักใส่เสียงเนาะ <laughs> เปลี่ยนห้าบ่แม่
เอาไปเอาไปบ้าบ้า
แต่ว่าสามบาท
ว่างว่างเดี๋ยวไปเรื่อยนี่
โอ้ยไปเที่ยวมาใส่
โอ้
บ่ตกใส่หัวเฮาติ มา บ่มีนั่งในขาค่ะ
กระสะ
เสิร์ฟมานี้ค่ะ
สะไปพูด สะเขี่ยได้ดีแล้วมันเพียง คุดแล้วก็เขี่ยลง เพียงกัน
ว่าเนี่ยตื่นมาแล้วเมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้วก็ หายใจเด้อ แห้งแห้ง คือหายใจบ่ติด
มันจะปล่อย
หายใจคอย มื้อนี้นะไข้แน่
ที่รถเมื่อแรงวานป้ามันอู้มาน่ะห้อนปัดหนาเลย
แม่นเขาขี่เมืองคือกัน
ห้อนดีนะเมื่อวานนี่
อันนั้นน่ะบ่ได้ใส่ห่อเสือแขนยาวได้อันนั้น
มันมีบ่งห้องมองเย็นแล้ว
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่หมวกอันนั้นน่ะผู้ คือไผใหม่นี่เนาะ
โอ้ยนั่งแนมออกไปเป็นให้หยิบ
มันแห้งนะ
มันนี่นะดีก็ได้ ดีไม่ใช่กับเขา
เขาเห็นก็จะเอาลงเฟซนะ ป้าอยู่ในหน้องกระต่าย
โอ้ฮอดพัดน้ำตายเลยเนาะ
ขณะคนลงน้ำก็ยังอันนั้นเนาะ
มันก็คือน้ำมันไหลเวียนไปเวียนมาอีกแล้ว
อืม
มันตื้นกับยากมันไหลเวียนไปเวียนมาน่ะบ่ตาย
เขาอยู่ในนี่นี่ยังเย็นแน่
เอาแล้วนอนไม่กูไม่เลยนี่
อยู่ในนี่มันยังเย็นแน่อยู่เถียงจะเบิ่งว่ะ
เพราะอยู่ในนี่มันโล่งเด้
เพื่อนคอยตัวนั้นอยู่ก็บ่ได้
ไม่เพิ่นเอาโล่งหมดเลย
โล่งของมันนั่นนี่ก็ไม่แล้วนี่
ขนาดอยู่ในอุ่มน้ำคลอง มันขัดมัน
นั่นแหละจังเอาส่วนส่วน
หายแดดมาเลยโอ้ย
ซัดซัดซัดแล้วก็เคลียร์เอาซัดให้มันแล้วเบิด
มันฮื้อแล้วจะมีลมพัดมันฮื้อ
เคลียร์สะมาทีแน่ สะไปทางเขาตัวนั้นมันต่ำ เสือเขาเท
ได้จังเอาส่วนส่วนเอา พูดให้มันแตกออกไป บัดนี้ทางสร้างเพิ่นก็ได้มุงแล้วเลยเนาะ มุงแล้วแล้วเพิ่นก็เมื่ออะไรเนาะเมื่อกี้นี้เนาะเพิ่นมามุงให้เฮาคาบหนึ่งเนาะ โดยเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันกรรมกรแน่เนาะเพิ่นก็พักผ่อนแน่เนาะ โดย มุงให้เฮาแล้วเพิ่นก็กลับบ้านแล้วเฮากับแม่ก็สิพากันงัดไม้เนาะงัดเอาเหล็กตะปูออกเนาะแล้วก็สิล้างน้ำเพื่อไว้ ใส่คำไม้ละแนงเนาะโดยบัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ซอยเรือแม่สะดวงทุกอย่างเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะโดยหายจากพยาธิโรคคา ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีโดย ก่อนแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้สะดวงนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อๆไปโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีแม่ โดยว่าอันนี้ก็น้องสาวสบายดี <laughs> โดย กาสีผ้ากันงัดเล็กตะปูออกแต่ไม้เนาะไม้เครื่องตัวเก่าเนาะ โดยแล้วก็สีเอาแป้ง ถูๆเนาะ น้องดอกคูณเพิ่นก็หากันมาแต่เอาสแลงเนาะงัดเล็กตะปูออก โดย บัดนี้ทางสร้างเพิ่นก็ได้มุงแล้วเลยเนาะ มุงแล้วแล้วเพิ่นก็เมื่ออะไรเนาะเมื่อกี้นี้เนาะเพิ่นมามุงให้เฮาคาบหนึ่งเนาะ โดยเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันกรรมกรแน่เนาะเพิ่นก็พักผ่อนแน่เนาะ โดย มุงให้เฮาแล้วเพิ่นก็กลับบ้านแล้วเฮากับแม่ก็สิพากันงัดไม้เนาะงัดเอาเหล็กตะปูออกเนาะแล้วก็สิล้างน้ำเพื่อไว้ ใส่คำไม้ละแนงเนาะโดยบัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ซอยเรือแม่สะดวงทุกอย่างเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะโดยหายจากพยาธิโรคคา ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีโดย ก่อนแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อๆไปโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีแม่ โดยว่าอันนี้ก็น้องสาวสบายดี <laughs> โดย กาสีผ้ากันงัดเล็กตะปูออกแต่ไม้เนาะไม้เครื่องตัวเก่าเนาะ โดยแล้วก็สีเอาแป้งถูๆเนาะ น้องดอกคูณเพิ่นก็หากันมาแต่เอาสแลงเนาะงัดเล็กตะปูออก โดย